สวัสดีค่ะ หนูชื่อโอเอ และนี่คือพ่อของหนู ทุกวันพ่อจะมาส่งหนูไปเรียน พร้อมกับค่าขนม500 บาท นี่คือเพื่อนของหนู พวกเรารู้จักนิสัยกันดี มีทั้งขี้วีน ขี้บ่น หรือแม้กระทั่งขี้อวด
แกฉันมีอะไรมาอวดนะ
อะไร
มือถือใหม่
เออ
6S มีกันหรือยัง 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 มีกันหรือยัง
ไหนมาดูซิทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เห็นยัง อ่ะให้ดูอีกรอบนะ เห็นยัง
โทรศัพท์ใหม่แล้วไง อวดไปเถอะ แต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหม ก็อยากได้นะ แล้วถ้าฉันอยากได้อะไร ฉันก็ต้องได้ วิธีที่ง่ายที่สุดน่ะเหรอ ก็แค่
พ่อขา
ครับ
พ่อดูสิ โทรศัพท์มันแตกแล้วว่า
มันก็ยังใช้ได้นะ
ไม่เอาซื้อเครื่องใหม่ให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อไปซ่อมให้ละกันมันก็ยังใช้ได้
ไม่เอาไม่ซ่อมซื้อเครื่องใหม่เนี่ยรุ่นเนี่ยมันออกรุ่นใหม่มาแล้วเป็น i6 Touch ID ด้วย ซื้อเครื่องใหม่นะซื้อเครื่องใหม่ซื้อเครื่องใหม่
เงินเดือนระดับพ่อฉันน่ะ แค่นี้สบาย แต่แล้ว พ่อของฉันก็ทำให้ฉันผิดหวัง
ลูกวันนี้เอาไป300ก่อนเนาะ พ่อยังไม่ได้กดเลยอ่ะ
300
อืม
พ่อหนูต้องใช้จ่ายอะไรทั้งวันเยอะแยะไปหมดเลยแล้ว300มันจะพอเหรอ
เดี๋ยวพ่อมาให้ได้ไหมอ่ะ
ตอนไหนอะ
ให้เนาะ
โอ๊ยน่าเบื่อ
แกเป็นไรอ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
แกเคยได้อะไรเยอะๆแล้วแกไม่ได้ปะ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
เอ๋ อ่ะ พ่อให้ตังค์นะลูก
พ่ออะให้ทีแรกก็ได้แหละ
เออนี่ พ่อไปซ่อมมือถือมาให้แล้วนะนี่ไง ของใหม่เลย
อะไรเนี่ย แล้วไหน 6S อ่ะ
ก็เครื่อง
ถ้าพ่อซ่อมมาแล้วพ่ออยากใช้อ่ะก็เอาไปใช้เลย
อ้าววันนี้ไม่มานั่งข้างหน้ากับพ่อเหรอลูก โอเอโอเอมาทานข้าวแล้วลูก
ฮัลโหลออมอยู่ตรงไหนนะ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเจอละเจอละลงมาเลยลงมาเลยโอเคโอเคจ้า
รถสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้
แห่ เออ
อืมสั่งพิซซ่าไว้ตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวจัดการให้รอมาก่อนเดี๋ยวจัดการให้
หิวจะแย่แล้วเนี่ย
ต้องเจอแบบเนี้ยช้าๆอย่างนี้ต้องเจอจริง
ต้องพูดแล้วนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะนั่นไงโทรมาแล้ว
เร็วทันใจจริง
เร็วมากเดี๋ยวเราไปเอาพิซซ่ากันดีกว่าเนาะ
ๆไปไหม
โอเค ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวลงไปเอาค่ะค่ะ ไปเอาพิซซ่ากัน
คือต้นใหญ่มาก
หิวจะแย่แล้วเนี่ย
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
ช้าไปไหมคะเนี่ย
ขอโทษนะ